ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับอยู่กับผมจอร์จในช่องจอร์จโซโล่สล็อตก่อนเพื่อนรับชมคลิปเพื่อนก็กดไลค์ Subscribe ติดตามช่องเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Safari Wilds ของค่าย พี จี นะครับแล้วเราก็ติดค่าย พี จี ซะด้วยดิทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยพอเกมใหม่มันออกมาทีนี้เราก็แบบว่าจะสงสัยอะว่ามันจะแตกไหมอะฮะสุดท้ายมันก็ไม่แตกมันก็แดกเราเหมือนเดิมนะครับก็เลยแบบเรามีความแค้นไงก็เลยแบบเลิกไม่ได้เพราะว่ามันกินเราไปเยอะว้าวุ่นจัดมาเอาทุนที่หนึ่งหมื่นครับนะครับกดเลยครับฟีจงฟีเจอร์ไร้สาระเราไม่ซื้อครับเรามาหาของฟรีเราขอเข้า scatter หนึ่งทีก็พอแล้วได้สมัยอ่ะเพื่อทุนหมื่นเดียวเล่น bet ร้อยเลยนะคือแบบว่าใจมันถึงอะรู้จักเปล่าคือใจมันถึงอะเพื่อนครับ This is the กวางเลียงผามาแล้วก็ Eleven มาครับผมเอ่อแบบ This is Lion มาอีก เก้าพัน มึงโดน bet สิบแล้วก็เออน่ารักอะแบบว่าน่ารักที่สุด Super Mega Win มาที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้า ครับเพื่อนครับช็อตนี้จัดไปรับชมเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้ใครเล่นตามนะครับเพื่อนครับไปต่อครับหรือว่าเราจะซื้อดีวะ feature สักรอบไหมอืมใจมันเรียกร้องจัดแม่งเลยถามใครอะเมื่อกี้เนี้ยนั่งอยู่คนเดียวจะไปถามใครอะใจถึงไงคือไม่ได้กำไรมาเอากำไรมาต่อยอดอะเพื่อนครับเล่นแบบว่าชิลๆดื้อสวยนะได้กวางไหมกวางแถวแรกไม่ได้เว้ยเสียตัวคูณไปเพื่อนคือแบบว่าต้องอาศัย combo นะครับมันถึงจะได้ตัวคูณไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็แบบเงียบกริบครับเพื่อนครับโอ้โฮถามจริงเหอะกูซื้อ เจ็ดพัน นะเฮ้ยมึงใจเย็นดิเพื่อนนี่ครับมีลายมี combo ไปรู้สึกจะตันที่คูณสิบนี่เปล่าไม่แน่ใจครับโอเคมาแต่แถวกลางนี่คือถ้ามันมันแตกมันก็คือจะแบบว่ากลายเป็นวายให้นะเพื่อนๆนะคือเกมก็ไม่เข้าใจเข้าใจไม่ยากหรอกครับเพื่อนครับแต่ตอนนี้คือผมเริ่มไม่เข้าใจแล้วว่าแม่งดูดจัดเลยอะให้ตายเถอะวัยรุ่นซื้อ เจ็ดพัน แม่งอย่าบอกนะได้ พันห้า เรียบร้อยงานเครียดเลยทีนี้ซื้อ เจ็ดพันห้า ได้ พันห้า หายไป หกพัน ว่ะแม่งมึงเกลือเกินไปแล้วเพื่อนไม่ซื้อแล้วครับเพื่อนครับไม่น่าห้าวเลยอะติดซื้อไงโอ้โฮทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยแม่ง เจ็ดพันห้า ได้ได้ได้ พันห้า เฮ้ยเนี่ยแหละเพื่อนขอของฟรีของฟรีมันมีในโลกมึงแก้มือเลยเพื่อนแก้มืออย่างรอบที่แล้วเลยคือแม่งโคตรเกลือ โอ้โฮ เขาเรียกว่าวายเต็มจอเพื่อน สวย เฮ้ย ถ้าเป็นสิงโตเหรอ This is Lion King นะ มึงโดนแน่นอนเพื่อน ดีนะไม่เป็นตัวจางให้อะ ตัวหนักนะเรียบร้อย ขอคอมโบคอมจ๊อยหน่อยมา แตกเยอะกว่ารอบที่แล้วไหม รอบที่แล้วเราซื้อนะครับ แม่งเกลือจัดอะ แบบว่าเกลืออย่างจัด เคมาสวยเพื่อน แปดหมุนแปดทีสุดท้ายครับ ดูกันว่าเราจะได้กำไรไหม อุ๊ย ยีราฟ ชอยาวแม่งไม่ได้ว่ะ เคมา โอ้โฮ สวยดิ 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 อ้าว คอมโบไปไหนอะ เคมาครับเพื่อนครับ ตามด้วยยีราฟครับเพื่อนครับ อืม สามตัว scatter ครับ แต่ไม่ได้อะไร หนึ่งทีสุดท้ายได้มา สี่พัน โอเค แต่มันเป็นของฟรีให้อภัยได้ครับ ถือว่าเอาคืนนะเมื่อกี้นี้ สวยครับเพื่อนๆ อืม ช้างแถวแรกไม่ได้ โอเค ได้มา ห้าพันสอง ก็ไม่ได้แย่นะ แต่ว่าไม่ได้ดีมากอะ สิบสอง free spin โอเคครับ เดี๋ยวผมไปต่อนะครับเพื่อนๆ ได้กำไรมาเกือบหมื่นแล้วเราไม่เลิก ขอช็อตแบบว่า จัดหนักจัดเต็มอะ โอ้โฮ เพื่อนเตรียมตัวรับ damage สิงโตมา หมื่นสองพัน โอเคพอแล้ว แม่งได้กำไร สองหมื่น ว่ะ โอ้โฮ ไม่ต้องซื้อ free spin นะครับ ไร้สาระครับเพื่อนครับ เกมนี้แม่ง โอ้โฮ แตกนอกเลย สิงโตมานี่คือเป็นอะไรที่สุดจัด นะ ทีเดียวผ่าน Super Mega V นะสิงโต อื้อฮือ เต็ม โอ้โฮ เพื่อนครับ เต็มจออะ คือหนักแน่นจัดเลยครับ ดอกนี้คือแตกนอกมา หมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบ โอ้โฮ เละครับ ได้กำไรมาที่ สองหมื่นเอ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ โอ้โฮ พอเลิก เออ ถ้าใครชอบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe ติดตามช่องนะครับ ผมช่วงนี้ก็คือติดเล่นเกมใหม่นะครับ ช่วงไหนเล่นเกมใหม่แบบเข้ามือใส่ยาวๆอะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเพื่อนครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกำไร สองหมื่น วันนี้เลิก มากับดวงครับ โอ้โฮ ดวงดี เจอกัน บ๊ายบาย จุ๊บ.